ทางไปห้องน้ำนะครับ อุ๊ย สวัสดีครับผมวันนี้เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะฮะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะเดินทางจาก kazbegi ไปที่ Gudauri นะครับจะเป็นพวกสกีรีสอร์ทนะฮะ อ๋อแล้วก็ลืมบอกนะครับที่ kazbegi มันมีให้ขี่ม้าด้วยนะฮะ ราคาของที่โรงแรมเนี่ย70 เจลนะครับผมแต่ ถ้าเราไปหาเองมันอาจจะถูกกว่านี้เพราะโรงแรมเขาต้องบวกอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้ขี่ แล้วก็ตอนนี้หิมะตกหนักมาก คือตอนนี้งานงอกแล้วครับผมก็คือสรุป ถนนที่จะไป Gudauri ครับมันปิดตอนนี้เขาบอกว่าให้รอประมาณ4ชั่วโมง ซึ่งผมก็จ่ายค่าโบไปแล้วแบบเขาหักไป40ลารี่นะฮะตอนนี้ลมแรงมากแล้วก็หิมะตกหนักมากนะฮะ เขาเลยกลับมาส่งผมที่โรงแรมเหมือนเดิมผมก็ต้องมานั่งรอซึ่งไม่รู้ว่า มันจะ ถนนจะเปิดเมื่อไหร่นะแต่เห็นที่เขาบอกประมาณ4ชั่วโมงอะแต่ของจริงเราผมก็ไม่รู้เลยถ้ามันปิดยาวจริงๆก็คือต้องนอนที่นี่อีกนะฮะ คนขับรถคนนี้เขาจะไปส่งผมที่ Kobi cable car นะครับเขาคิด70ลารี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะนั่ง cable car ไปที่ Gudauri ต่อนะซึ่งไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผม โอเคตอนนี้ก็มาซื้อตั๋ว เคเบิลก่อนนะครับผม หิมะตกหนักมาก
Деньги пока оставьте, деньги оставьте пока. Карточки дайте.
โอเคก็ได้บัตรมาแล้วนะครับก็คือการที่เราจะไปจาก Kobi ไป Gudauri เนี่ย คนละ45ลารี่นะครับผม แล้วก็มันจะต้องเปลี่ยนกระเช้า3รอบ เดี๋ยวเราไปลุยกันเดี๋ยวผมหาห้องน้ำก่อน โอเคที่นี่ไม่มีห้องน้ำนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็ขึ้นกระเช้ามาแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้ย้ำอีกทีไม่มีห้องน้ำแล้วตอนนี้ผมปวดฉี่มากกระเช้าเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ 7.5 กิโลนะไม่แน่ใจแล้วก็มันจะต้องเปลี่ยนกระเช้า3รอบจนไปถึง Gudauri นะครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้หิมะตกหนักมากอาจจะไม่เห็นอะไรมากนะครับผม หนาวมากอยากฉี่มากเลยตอนนี้ ตอนนี้กระเช้าผมมันแบบว่าพริ้วไหวมากเลยฮะ ความเสียวแล้วก็เริ่มขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับจากกระเช้าเราก็จะมองมาเห็นถนน ที่ไป Gudauri นะครับผม แล้วก็ไอตัวหิมะครับมันปลิวเข้ามาในกระเช้าเลยนะมันจะมีเศษหิมะหลุดเข้ามานิดนึง โอเคครับตอนนี้ผมก็ถึงสถานีแรกแล้วนะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมจะหาที่ฉี่ก่อน แล้วก็สถานีต่อไปก็คือตรงนี้ ต้องเดิน ไปต่ออีกที่ แต่ว่าตรงนี้ผมเห็นมันจะมีคาเฟ่เล็กๆเดี๋ยวผมจะลองแวะเข้าไปก่อนตอนนี้คือ หนาวมากหิมะแบบตกเยอะมากแล้วก็แบบมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย รองเท้าปุยมากลากกระเป๋ามาด้วย ชีวิตโคตรสู้ ทางไปห้องน้ำนะครับ เฮ้ย ใช่เหรอ แล้วดูตอนนี้ผมต้อง ย่อเลย ห้องน้ำมันเป็นรูเล็กๆอยู่ตรงนี้ แต่คืออันนี้มันโอ้โห คือหิมะแบบ ใช่เหรอวะ ใช่ ตอนแรกผมนึกว่าเขาให้ ฉี่ตรงไหนก็ได้ โอ้ยผมเจอรูหิมะเอ้ยเจอรูห้องน้ำแล้วฮะ โอ้โห ตรงนี้โอ้ยโอ้โห แล้วคือ ทุกครั้งที่เดินคือมันโจะโอ้ยโอ้ยโอ้โห ครึ่งตัวตอนนี้ครึ่งตัวจริงๆเฮ้ย เฮ้ย นี่ทางเข้า เดี๋ยวผม แล้วดูขา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผมว่าผม โอ้โห ตรงเนี้ย ที่ฉี่เป็นอย่างเงี้ย ไม่เห็นหลุมเลย เดี๋ยวผมขอฉี่แป๊บนึง คือถ้าขี้อ่ะคือไม่ต้องคิด อันนี้ผมจะให้ดูสภาพห้องน้ำแล้วผมนะครับ มือแข็งหมดเลย อันนี้ผมฉี่มันจะฉี่อย่างเงี้ยเลยนะ เป็นน้ำแข็งฉี่เนี่ยเป็นแบบเหมือนน้ำแข็งใสอะแล้วดู ขาผม เฮ้ย นี่คือทางออกนะฮะ นี่คือทางเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ย โอ้โห อุ๊ย โห อุ๊ย หิมะแม่งโคตรลึกเลยอะ หิมะ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอเก็บกล้องก่อนตอนนี้มือผม ใกล้ขาดเลือดแล้วอะ ถ้าถ่ายมากกว่านี้อีก1 นาทีผมตัดนิ้ว อันนี้คือสภาพของผม คือหิมะหนักมาก คือปวดมือมากเลยตอนเนี้ย นี้ผมก็พักที่สถานีแรกก่อนนะครับ อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่ร้อนแก้วละ10 ลาลี่ ลุยต่อครับ ลากกระเป๋า ลากไปเลย อันนี้ไปขึ้นอีกสถานีหนึ่งต่อนะฮะ ก็เวลาที่จะเปลี่ยนสถานีนะครับ เราก็ต้องใช้บัตรนี้ตืด ต้องทางเข้าด้วยนะฮะ ซึ่งของเราที่ซื้อมาเนี่ยมัน 45 เจลใช่ไหมมันก็จะใช้ต่อ ไปได้ทั้งสายเลยนะครับผม ส่วนกระเช้าอันนี้นะครับ มันก็จะติดกันเลยนะฮะ จากกระเช้าที่ผมนั่งเมื่อกี้มันก็จะเชื่อมกันเลย ผมก็ ขนกระเป๋าข้ามมาต่ออีกอันนึงนะฮะ ไปต่อ ข้างบนนี้แบบหิมะยิ่งแรงเลยฮะ เดี๋ยวให้ดู คืออันนี้ครับสถานีเนี้ยคือเราจะอยู่เหมือนอยู่บนยอดเขาเนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะ ผมอ่านว่า เนี่ยแซสเลเล่อะไรสักอย่าง ตอนนี้มันก็จะเป็นขาลงนะครับ ซึ่งข้างบนตอนนี้ก็ขาวโพลนเหมือนเดิม มองไม่เห็นอะไรเลย โอเคครับ อันนี้ก็จะลงมา ระดับหนึ่ง ตรงนี้ต้องไปต่ออีกต่อหนึ่งนะครับผม ที่ผมนั่งมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ มันก็จะถึงอีกสถานีหนึ่ง แล้วก็ต้องไปต่ออีกเพื่อไป Gudauri นะครับผม โอเคครับ อันนี้ผมก็ต้องลากกระเป๋าไปต่ออันนี้อีกอันนึงนะฮะ ตอนนี้หิมะตกหนักมาก แล้วก็แบกกระเป๋า หนักมากเลย โอเคครับ ก็หลังจากที่ลงกระเช้าเมื่อกี้ต่อมาอีกอันก็คือถึงแล้วนะฮะ ตรงนี้คือนิว Gudauri นะครับผม มันจะเป็นแบบนี้เลย ตรงนี้เป็นทางลงกระเช้าที่ผมเดินลงมา ตอนนี้สิ่งแรกเดี๋ยวผมขอหาอพาร์ตเมนต์ที่ผมเช่าไว้ก่อนนะฮะ แล้วผมก็ต้องลากกระเป๋าไปเหมือนเดิม เมื่อกี้ผมลื่นไปรอบนึง เสียคนเลย แล้วก็ตอนนี้ผมต้องเดินหาบล็อก2ซึ่งลากกระเป๋าไปด้วยนะฮะ คือสภาพอากาศตอนนี้ดูรถแต่ละคันคือแบบ นึกว่าโรยแป้ง โอเค ไปต่อ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ผมพักที่นิว Gudauri นะครับ มันจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะฮะ ซึ่งมันไม่ใช่โรงแรมนะครับ เหมือนเจ้าของเขาเป็นคนปล่อยเช่านะครับ อันนี้ตัวห้องค่อนข้างใหญ่มากนะครับ เข้ามาข้างซ้ายก็จะเจอห้องน้ำก่อนเลย อันนี้เป็นภายในห้องน้ำนะฮะ กว้างมากแล้วก็ตัวนี้ มีเป็นกระจกแล้วก็เป็น ที่อุจจาระนะครับ แต่ว่าไม่มีที่ฉีดตูด โอเค ต่อมานะครับ เข้าไปตรงนี้ก็จะมีโซฟา มีเคาน์เตอร์บาร์ให้นะครับผม นี่ อันนี้เป็น ที่ดูดความร้อน อันนี้สามารถใช้งานได้ แล้วก็นี้จะเป็นเตียงนะฮะ เตียงค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็จะมีทีวีให้ด้วยนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นวิวข้างนอกนะครับ โอ้โห โคตรสุดยอด นี่ เปิดประตูออกมา อันนี้มีเก้าอี้ให้นั่งชิลๆด้วยนะครับผม คือมันว้าวจริงๆ มีตรงกลางนี้ก็จะเป็น ต้นคริสต์มาส แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นสกี ไม่ใช่สกี เป็นกระเช้าที่ขึ้นไปเล่นสกีได้นะครับ โอเคครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ Gudauri นะครับ เป็นนิว Gudauri มันจะเป็น คล้ายๆแบบว่า complex ที่อยู่ข้างบนสุดนะครับผม คือที่ผมเดินสำรวจมาเนี่ย หลักๆเลยกิจกรรมมันก็จะมี paragliding มี เจ็ตสกี แล้วก็มีแบบเล่นสกีอะไรเงี้ยครับ หลักๆจะมีอยู่แค่นี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีเป็นพวก บาร์กับร้านอาหารนะครับผม มันจะมีอยู่เท่านี้เลย นี่ตรงนี้ก็จะมีต้นคริสต์มาสอันใหญ่ มันจะเป็นตึกเงี้ยเต็มเลย ประมาณเกือบ10อัน อันนี้ก็จะมีเป็นป้าย Gudauri แล้วก็จะเป็นพวกกระเช้าขึ้นไปเล่นเจ็ตสกีอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็โซนตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ ร้านอาหารต่างๆนะครับ เป็นดีเจ อันนั้นจะเป็นที่พักหมดเลย ที่นี่จะเปิดเพลงแบบแนวเฮาส์อะไรแบบนี้นะครับ ก็สนุกดี โอเค ก็ตอนกลางคืนนะครับ เขาจะเริ่มเปิดไฟ ซึ่งสวยงามมาก ก็วันนี้ผมมาลอง นั่งกินอาหารในเต็นท์นะฮะ มันจะเป็น outdoor นะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะฮะ มันก็จะอยู่แบบ outdoor อย่างนี้เลย มีแค่ร่ม กันหิมะไว้นะฮะ อันนี้เป็นซุปไก่ ร้านนี้มีไก่ย่างด้วยนะครับ ซุปไก่แต่ละร้านมันจะไม่ค่อยเหมือนกัน ผมคิดว่านะ เพราะว่าแค่สีร้านที่กินเมื่อวานกับวันนี้ก็ต่างกันแล้ว แล้วก็ใครที่ชอบอากาศหนาวๆก็มาลองได้นะฮะ รสชาติไม่เหมือนกันจริงๆด้วย อย่างเมื่อวานมันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง แต่วันนี้มันก็จะแบบออกมันๆ ซึ่งอร่อยดี แล้วก็ผมชอบไก่ย่างที่เนี่ยมันเหมือนไก่ย่างแบบ ไก่ย่างอะไรวะที่กรุงเทพอ่ะ มันจะเหมือนแบบอารมณ์แบบไก่ย่างวิเชียรอะไรเงี้ยฮะ อร่อยมาก แต่ต้องบอกก่อนว่าอาหารที่นี่ค่อนข้างแพงนะฮะ ซุปวันนี้14 ลาลี่ ส่วนไก่ย่างเนี่ย30 ลาลี่ เบียร์อีก10 ลาลี่นะครับ แล้วก็นี่ผมสั่งมาอีกอันนึงนะครับ มันจะเป็นเห็ดใส่ชีสราคา25 ลาลี่นะฮะ อันนี้นะฮะ มันจะเป็นเห็ดแล้วก็มีชีสแบบนี้เลย แต่ดูทรงแล้วน่าจะร้อน คือแปลกมากมันเหมือนเห็ด คือผมไม่รู้ว่าเห็ดอ่ะ คือเห็ดอะไรแต่ว่า เป็นเห็ดที่มันอร่อยอร่อย ก็มีรสชาติของชีส อุ่นๆ แค่นั้นเลยแต่อร่อยมาก วันนี้จะเป็นวันที่ผมจะต้องไปจาก Gudauri ก็คือที่นี่ไปที่ทิบิลิซีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเรียก Bolt ไป เดี๋ยวมาดูกันว่าค่าใช้จ่ายมันจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้านะครับ ที่นี่พระอาทิตย์ขึ้น 8 โมงครึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ ก็วันนี้โชคดีมากๆอย่างหนึ่งตรงที่ หิมะไม่ตกแล้วนะครับ เราก็จะเห็น ยอดเขา ที่เป็นหิมะปกคลุมอยู่รอบๆ โอ้เศร้ามากวันนี้ต้องไปแล้วครับ แต่ว่า หิมะหยุดตกแล้วสวยสุดๆ เห็นภูเขา แบบ 360 องศา จริงๆ วิวที่ Gudauri มันสวยมากเลยนะ ถ้ามันไม่มีหิมะโหผม ไอ้2 วันแรกนี่คือไม่เห็นอะไรเลย เศร้า ก็ราคาของ Bolt นะครับ ของผมได้ราคาอยู่ที่ประมาณ 237 ลาลี่นะครับ คือราคาของ Bolt เนี่ย มันอาจจะขยับขึ้นลงได้นะครับ แล้วแต่ช่วงเวลาแล้วแต่ฤดูกาลด้วยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็คือจาก Gudauri ไปที่ทิบิลิซีเลยนะครับ เผื่อใครแบบว่า ไม่ได้เช่ารถขับจะได้แบบรู้ rate ว่ามันเป็นประมาณไหน โอเคครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่ทิบิลิซีแล้วนะครับ อันนี้เป็นโรงแรมที่ผมมาพักชื่อว่า Ibis Style Tbilisi นะครับผม ซึ่งห้องน่ารักมากแล้วก็อยู่ในใจกลางเมือง อันนี้จะเป็นภายในตัวห้องนะครับผม ก็จะตกแต่งแบบสีสันน่ารักเลย ตรงนี้ก็จะมีกระจกบานใหญ่ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นพวกอ่างอาบน้ำมีกระจก ที่เป่าผมอะไรให้ครบเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น ตัวห้องนะครับ ค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็มีเป็นที่นั่งมีที่ชงกาแฟอะไรให้นะครับ เตียงก็ใหญ่ดี ทีวีมีทุกอย่างให้ครบเลยนะฮะ แล้วก็แต่นี่วิวอาจจะ ไม่ค่อยมีอะไรนะ จะเป็นแบบ ต้นไม้แล้วเป็นตึกอีกฝั่งหนึ่งโอเค เดี๋ยวผมให้ดูในห้องน้ำก่อนนะครับผม ห้องน้ำจะมี2อันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับ อุนจิอย่างเดียวเลยนะครับ ห้องน้ำมีการตกแต่งแบบ ค่อนข้างน่ารักเลย แล้วก็ แยกออกมาอีกอันหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะครับผมแยกห้องกัน ก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่